น้องนบลูกชายนาเดียสอบติดโรงเรียนดัง ตามรอยคุณทวด คุณปู่คุณพ่อ หัวอกคุณพ่อคุณแม่ลูกสองนาเดีย หรือนาเดียดาวกระจาย และหม่อมหลวงอภิมงคล ปลื้มปริ่มดีใจกันมากๆ เมื่อล่าสุดน้องนบลูกชายคนโตสอบติด Harrow School เตรียมเดินตามรอยคุณปู่คุณพ่อไปเป็นนักเรียนอังกฤษ โดยล่าสุดนาเดียได้แชร์เรื่องราวดังกล่าวผ่านไอจีว่า สุขสันต์วันพ่อสำหรับพ่อทั้งสองที่มีความสุขมากๆในวันนี้ เพราะได้ของขวัญวันพ่อที่ปลื้มใจที่สุด นบสอบเข้า Harrow School ยู เค ได้ จะเป็นรุ่นที่สี่ต่อจากคุณพ่อคุณปู่และท่านทวด เราทุกคนดีใจภูมิใจในตัวนบมาก และแม่เชื่อว่าคนที่ดีใจที่สุดอีกคนคือคุณย่าเสียดายที่คุณย่าไม่ได้อยู่ถึงวันนี้ การสอบครั้งนี้กินเวลาหลายเดือนและหลายขั้นตอนมาก แม่ชื่นชมในความตั้งใจความพยายามความสู้ของนบ นบเทหมดหน้าตัก แม่ก็เทหมดหน้าตักเป็นเพื่อนนบเช่นกัน ขอบคุณคำแนะนำความช่วยเหลือจากญาติมิตรและครูทุกท่านของนบที่ช่วยกันมาตลอดทาง หนทางยังอีกยาวไกลตั้งใจเรียนสู้ต่อไปนะลูก พ่อแม่และครอบครัวจะคอย support นบเสมอ สำหรับ Harrow School ยู เค เป็นโรงเรียนของรัฐสำหรับเด็กชายที่ตั้งอยู่ในย่าน Harrow กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พศสองพันสองร้อยสิบห้า